เดี๋ยวผมจะขึ้นบันไดด้วยตัวเองนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาถึงชั้นหนึ่งแล้ว จะขึ้นไปที่ชั้นสองนะครับ จะได้ลดแคลอรี่ให้กับตัวเองด้วย นี่ผมเดินขึ้นมาถึงชั้นสองเรียบร้อยแล้วตอนนี้ มาถึงชั้นสองเรียบร้อยแล้ว โอ้เดินรู้สึกว่า ได้เผาผลาญไปหน่อยหนึ่ง พอเราขึ้นบันไดมาเราก็เลี้ยวซ้ายเลย ขาขาขึ้นยังไงพูดกับกล้องหน่อยนี่
ขาขึ้นเหนื่อยหน่อยขาขาลงไม่เป็นไรอายุมากแล้ว
เออ เหนื่อย อายุมากแล้วนะพอมาถึงตรงนี้ก็เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เดี๋ยวผมจะลองพาเพื่อนเดินไปดู ผมจะเดินแบบหลับตาเลยแหละ แล้วก็จะเดินไปห้อง
ช่วยดูห้อง
สองสามแปดนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงห้องผมแล้ว ใช่ไหมอันนี้ ใช่ไหมใช่ไหม อ่าใช่แล้วก็เอากุญแจออกมา อันที่นี่ก็ไม่ใช่คีย์การ์ดนะครับ ใช้กุญแจกุญแจเนี่ยด้านหลังมันจะมีเป็นสัน คล้ายกับ เป็นสันนูนๆขึ้นมานะ เราก็เสียบให้ด้านที่มีสัน อยู่ด้านบนแล้วก็หมุน หมุนทวนเข็มนาฬิกาปึ๊กอ่าออกแล้ว โอ้ มีไฟเปิดอยู่ด้วย โอ้ดีจัง เอ๊ะทำไมมีไฟเปิดอยู่ด้วย เออดีจัง อ่า พอเราปิดประตูเสร็จเราก็เอากุญแจมา เสียบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เสียบเข้าไป ฟึบแล้วเราก็หมุนนี่ แอร์ก็เปิดเลยทีนี้ เอ่อตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่อยากจะให้ใครเข้ามารบกวนเรา เราก็ล็อกอย่างนี้เลยฮะหมุนทวนเข็มนาฬิกา ตัวที่อยู่เหนือลูกบิดนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาอย่างนี้ อ่าแล้วถ้าเกิดเราจะออกไปข้างนอกเราก็แค่บิด นี่ตัวล็อกนี่ก็ จะคืนเลย บิดไปด้านไหนก็ได้นะครับ หมายถึงตัวที่ตอนที่เราเปิดออก ตอนที่จะล็อกเนี่ยหมุนทวนเข็มนาฬิกาเท่านั้นนี่ ทวนเข็มนาฬิกาสมมติ เราผู้ที่อยู่ข้างในจะออกหมุนอันนี้ตามเข็มนาฬิกาก็ได้ทวนเข็มนาฬิกาก็ได้ ฟึบอ่าไอตัวล็อกก็จะหลุดเลยนะครับ ไอตัวล็อกตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราล็อกแล้วเนี่ย ข้างนอกแม้ว่าจะมีกุญแจนะครับก็ไม่สามารถเปิดเข้ามาได้แล้ว อ่าผมล็อกแล้วนะ ล็อกไปแล้ว ล็อกไปแล้วเรียบร้อยโอ้โห รู้สึกร้อนเลย เพราะว่าเดินขึ้นบันไดเมื่อตะกี้ พอเข้ามาในห้องแล้วก็จะมี ตัวมองไปด้านนอกแล้วนะ ว่ามีใครมา เคาะประตู มาดูในห้องน้ำกันนะครับเพื่อนๆครับ นี่ สิ่งที่มีน้อยหน่อยในห้องนี้ก็คือ เอ่อปลั๊กไฟแต่ว่าทั้งที่น้อยเนี่ยเขามีให้ในห้องน้ำนะครับ ห้องทั้งห้องเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ที่เดียวก็คือ ที่เสียบโคมไฟหมายถึงด้านนอกนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นสบู่อะไรต่างๆที่อาบน้ำ นะครับที่น่าสนใจมากที่สุดเลยคือ ก๊อกน้ำก๊อกน้ำจะใช้แบบวอลลุ่มนะครับ ด้านนี้คือเป็นน้ำเย็นฮะ อ่า ไม่มีจุดสิ้นสุดเลยฮะหมุนต่อก็ไปได้ หมุนต่อก็ไปได้อ่า หมุนต่อก็ไปได้อีกไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ ต้องดูระดับน้ำอย่างเดียวว่าน้ำหยุด ไหลหรือเปล่า ส่วนด้านนี้คือ ด้านซ้ายนะครับลูกบิดด้านซ้าย เป็นน้ำร้อน ลูกบิดด้านขวาเป็นน้ำเย็น ช่วงแรกๆเนี่ยผมว่าเอ๊ะ น้ำอุ่นนะอยู่ไหนก็คืออยู่ด้านซ้ายนี่เองนะฮะอยู่ด้านซ้ายอยู่ด้านนี้ ช่วงแรกๆเนี่ยผมเปิดแล้วเอ๊ะทำไมไม่อุ่นก็คือ เปิดช่วงเวลาสั้นๆมันก็จะไม่อุ่นนะฮะ อ่าก็ต้องรอให้เปิดไว้สักพักนึงก่อน ถึงจะ ถึงจะอุ่นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมมีอะไรให้เพื่อนๆดูตรงนี้ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน เปิดน้ำอุ่นก็เปิดตรงนี้ อ่า น้ำจะได้ลงข้างล่าง นี่ใช้ลูกบิดหมดเลยนะครับ นี่นี่ ทีแรกๆเนี่ย ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดเปิดแรงยังไม่ได้ที่เนี่ย มันจะมีเสียงมาด้วย ผมก็ตกใจว่าเอ๊ะเสียง คือใครมาร้อง ใครมาค้างอยู่ มันก็ดังออกมาอย่างนี้ฮะ โอ้โอ้โอ้เพราะว่าเปิดน้ำยังไม่แรงนั่นเอง แต่พอเปิดน้ำแรงนี่ เสียงร้องนี่ก็จะเงียบเลยนะฮะ อันนี้น้ำอุ่นนะครับ เปิดแรกๆจะไม่อุ่นก่อนจะเย็นก่อนนะครับ แล้วก็เปิดไปสักพักหนึ่งก็จะอุ่น เข้าใจว่าน้ำที่เย็นเนี่ยน่าจะเป็นน้ำในท่อนะครับส่วนเปิดไปอีกสักระยะหนึ่งน้ำอุ่นก็จะมา ตรงนี้ก็จะเป็น ทีวีแล้วนะครับ อ่าทีวีแล้ว ข้างนี้ก็จะเป็นตู้เย็น อ่าอยู่ในตู้เรียบร้อยเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นผ้าม่าน เปิดไปชมบรรยากาศอะไรต่างๆได้อยู่ฮะ แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นที่นอน อ่า อยู่ในสภาพที่เรียบร้อย น่านอนมากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตู้เสื้อผ้าก็จะอยู่ด้านนี้ อ่า อันนี้ผมก็จัดตู้เสื้อผ้าไว้อะไรเรียบร้อยแล้ว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับ อ่า วางของต่างๆ แล้วก็นั่งกินกาแฟได้เลยนะฮะ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นแอร์ เออ ตรงนี้น่าสนใจมาก ตรงแอร์ครับเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดเราต้องการให้แรงนะครับ แรงนี่พัดลมมันจะแรงขึ้น เราก็แตะเห็นไหม นี่แรงขึ้นเลยนะฮะ จึกอีกก็แรงอีกนะครับ แต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดกดตัวนี้ตัวเดียวนะครับ กดตัวนี้ตัวเดียว ปุ๊บ ดับหมดเลย <laughs> ดับหมดเลย แต่ตอนเปิด ถ้าเกิดเปิดตัวนี้ตัวเดียว ก็จะเปิดขึ้นแบบเบานะครับ ส่วนว่าถ้าเกิดเปิดจะให้แรงเลยเนี่ย เปิดตัวนี้ แล้วก็จะขึ้นมาหมดเลย เป็นแบบสวิตช์นะครับ เออ เป็นแบบสวิตช์นะครับ แอร์หากเพื่อนๆได้ยินแค่เสียง จะรู้ไหมครับว่าอันนี้คือเสียงอะไร ลองได้ยินแค่เสียงอย่างเดียวก่อน แล้วทายดูนะครับ ลองได้ยินแค่เสียงอย่างเดียวก่อน แล้วทายดูนะครับ ว่านี่คือเสียงอะไร แล้วค่อยมาดูเฉลยกัน อันนี้คือโคมไฟนะครับ ซึ่งก็จะมีตรงนี้อยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีบนหัวเตียงตัวหนึ่ง ปลั๊กไฟนี่ก็จะมีตรงนี้ที่เดียวเลยนะฮะ เอ่อ ห้องทั้งห้องเนี่ย เนื่องจากอะไรครับ อันนี้พอเราย้อนนึกถึงไปเมื่ออดีต เมื่อนานที่ผ่านมายุคกันนั้นน่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ไฟมันไม่ได้เยอะเหมือนกับตอนนี้ เช่นว่าชาร์จมือถือชาร์จหูฟังอะไรต่างๆเหล่านี้มันไม่มีไงฮะ ใช่ไหมครับ แล้วที่เขาทำไว้อย่างนี้มันถูกต้องแล้ว เนี่ย ดีที่เขาไม่ปรับเพิ่ม ถ้าเกิดเขาปรับเพิ่มให้มันมีมาก เอ่อ มากพอเหมือนกับที่อื่นๆ มันไม่เป็นเอกลักษณ์ มันไม่เป็นการย้อนรำลึกไปถึงวันนั้น แต่วันนั้นเนี่ย อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ มันไม่ได้เยอะนะครับ เพื่อนๆลองมองออกไปตรงนี้แล้วเห็นอะไรบ้างครับ อ่ามาเหนื่อยๆรู้สึกหิวเลย เดี๋ยวจะมานั่งเก้าอี้ตรงนี้นะครับ แต่ว่า ระหว่างที่เหนื่อยๆเนี่ยเอาเอาสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวหาอะไรมา มาทานหน่อยนะ อือเปิดตู้เย็น มีอะไรบ้างเนาะ ของในตู้เย็นออกมาออกมา ออกมาออกมา แล้วก็น้ำ สักหนึ่งขวดนะ เสร็จแล้วก็ปิด จึ้งอ่า ปิดไปแล้วก็ ปิดประตูตู้เย็น อ่ะ เรียบร้อย หลังจากนี้ มานั่งที่โต๊ะนะครับเพื่อนๆครับ อ่า ตรงโต๊ะตรงนี้ อ่า ก็ยังชั่ว ที่นั่งตรงนี้เนี่ยเพราะว่า มันพอเหมาะพอดีเลยนั่งกินตรงนี้ ส่วนขยะก็ ทิ้งข้างล่างนี้ อ่าข้างล่าง ตรงโต๊ะที่นั่งกินตรงนี้ฮะ นี้ผมมาเรียกลิฟต์มาอยู่นะครับ ผมกดแล้ว อ่าแล้วก็รอลิฟต์เปิดนะครับ อ่ะได้ยินเสียงมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะ เกินลิมิต ที่ลิฟต์รับได้หรือเปล่านะครับต้องเป็น เที่ยวละไม่เกินหกคนเท่านั้นนะฮะ บางรอบผมก็ขึ้นบันได แต่บางรอบก็ใช้ลิฟต์ ช่วงที่ว่า มีเพื่อนเราขึ้นลงกันเยอะหน่อยนี่ลิฟต์ก็ คิวยาวเลยนะฮะ อันนี้น่าจะมาแล้วนะครับ น่าจะมาแล้วชั้นสองครับเข้าได้อีกไหมฮะ ผมจะไปชั้น L นะ ครับขอบคุณครับ
And uh, Knapo, uh, our sincere apologies that I uh, we will not be able, we were not there on site.
ใครที่เข้ามาทางหาดใหญ่ แล้วกำลังตัดสินใจกำลังหาที่พักอยู่ อืมที่นี่ก็ เป็นอีกที่นะครับเพื่อนๆครับ หากมีอะไรที่เคยผูกพันแล้วก็อยากจะย้อนรำลึกถึงความทรงจำดีๆของอดีตที่ผ่านมาณวันนี้ เขาก็ยังพร้อมที่จะให้ เราเข้าพักแล้วก็ย้อนรำลึกถึง ความสุข ความรู้สึกอันดีๆอันนั้นอยู่ครับ